ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับ ก็มีเคสหนึ่งครับทักมานะครับ อยากให้ช่วยกู้ช่อง YouTube ให้นะครับ ก็โดนแฮ็กตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ก็โดนแฮ็กไปนะครับ คนแฮ็กก็ไปเปลี่ยนรหัสผ่านเมลนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนอีเมลสำรองนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เชื่อมต่อ สอง ชั้นนะครับ อ่า โดนเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับนะ จากที่ดูนะครับนะ อันนี้คือช่องของพี่เขานะครับ อ่า คนติดตามประมาณ สี่หมื่น กว่าคนนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่าคนนะครับ อ่า มีวิดีโอทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบหก รายการนะครับ อันนี้คือเป็นวิดีโอที่คนแฮ็กเขาลงไปนะครับนะ ก็โดนแฮ็กตั้งแต่ สิบเก้า นะครับ ก็เป็นวิดีโอน่าจะเป็นเกี่ยวกับเกมนะครับนะที่ลงไปนะครับ เป็นการสตรีมเกมนั่นเองนะครับ อ่า วิดีโอ อ่า ตั้งแต่ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือวิดีโอของพี่เขานะครับ อ่า ที่ลงเกี่ยวกับคาราโอเกะนะครับนะ ก็โดนแฮ็กหลายวันแล้วนะครับนะ ผมก็ได้ทำการยื่นเอกสารติดต่อเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะครับ ถ้าผมกู้ได้แล้วนะครับ ผมจะทำคลิปมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ สามารถกู้ได้นะครับ ช่อง YouTube โดนแฮกนี้สามารถกู้ได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ